งานดัดแปลงเพลาขับโฟวินยันมา อี เอฟ นะครับ ตัว สี่ห้าสี่เก้า ห้าหนึ่งสี่ ที ครับ จากเม็ดลูกปืนเป็น กากบาทเป็นยอยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน ลองไปดัดแปลงกันดูนะครับ ส่วนชุดหลังก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เป็นตัวสวม เข้ากับเพลาเดิมหมูหลังตัวเดิมครับ โดยการตัดต่อ ขึ้นแท่นเครื่องกลึงก่อน หาตำแหน่งที่เหมาะสม นี่ครับผม ส่วนชุดหลังครับ เราก็ถอด เพลาไดหมูตัวหลังออกมาแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ชุดนี้เข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เลยเราทำความสะอาดขัดกระดาษทรายขัดเงาอีกทีหนึ่ง นะครับ ของเดิม กับของใหม่ แบบนี้ ครับ เดี๋ยวเราก็จะสลับเอานี้ ปลอกเลื่อนมาใส่ตัวนี้ครับลูกปืนก็ใส่ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไป สำหรับสำหรับท่อนหลังนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ แบบนี้เลยครับ เอาไว้สวมกับยอยอีกตัวหนึ่ง ครับผมคอยดูนะครับอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ ชุดเพลากลางยอย แปลงใส่ ยันมา อี เอฟ สี่เก้า ครับ ใช้งานได้ยาวๆ นี่เลยครับผม